อืม เฮ้ย เบาๆนี่ดูนี่ เฟิร์สนายคอยรับนะแต่ดูนี่
เฮ้ยดีเจ รถของตา
เฮ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจนะเฟิร์สก็นายอ่ะไม่รับเองอ่ะ
น้อยแต่เด็กพวกนี้เคยเตือนตั้งหลายครั้งแล้วว่าเล่นฟุตบอลเนี่ยเล่นไปห่างๆออกจากรถหน่อยเนี่ยโดนรถอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้ตีเลยพูดหลายครั้งนี่ยังไม่เก็บฟังเลย
เฮ้ยยายอย่านะครับ
เฮ้ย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 
เดี๋ยววันนี้ไม่ต้องกลับมาเลยนะในบ้านยายแม่เข้าไปนอนเลยทั้งสองคนนั่นแหละ พูดไม่ห้ามห้ามอะไรไม่เคยฟังสักอย่างหนึ่งดูดิเนี่ย ดีแล้วรถไม่เสียหาย ไอ้มีหลายครั้งกันเสียหายแน่เลยกลับมาได้ตีให้เจ็บเลยเดี๋ยว
เฮ้ยเฟิร์สแอบที่ไหนดีตรงนี้ไม่มีที่แอบเลย
ทำไงดีอะยายก็กำลังจะมาแล้วด้วย
ตรงนั้นเลย
บ้านก็ไม่ให้เข้าเอาตรงนี้ก็ได้
นี่เฟิร์สรีบเข้าไปเร็วเร็วเร็ว
นายเข้าก่อนนายเข้าก่อน โอเคไปเข้าตาม
เร็ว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 รีบเข้ามารีบเข้ามา
ทำไมด้านในมันมืดอย่างนี้ดูดิไม่มีแสงเลยอ่ะมีอยู่นิดเดียวอ่ะ
อืมใช่ดูน่ากลัวมากๆเลย
เออแต่ที่นี่มันคือที่ไหนอ่ะ
เหมือนเป็นโกดังอ่ะ
อ๋อ แล้ว แล้วเราจะอยู่ถึงตอนไหนเนี่ย
ฉันไม่รู้
แต่ว่าบรรยากาศแบบเนี้ยนายนึกถึงอะไรอ่ะ
เออ รออะไรล่ะฉันก็นึกถึงผีสิ
โอ้โหคิดเหมือนกันเลย เนี่ยเอาดีๆนะเอายายยอมตีดีกว่าเยอะเลย
อืมใช่
โอ้ยไม่อยู่แล้วตอนรีบออกดิตัวอะไรอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้ออกมาแล้ว อิสรภาพ โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้น่ากลัวมากเลย
โอ้ เราจะไปที่ไหนกันต่อเนี่ย
ไม่เป็นไรเฟิร์สคืนนี้นอนบ้านฉันก็ได้พรุ่งนี้อ่ะยายคงหายโกรธก็ได้
โอเคไป
ไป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 